วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV เจ็ด ที่นั่งที่ยังคงยืนหยัดบนภาพลักษณ์ความอึดทนและไว้ใจได้แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกยกระดับให้ทันสมัยสบาย และเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นกว่าที่เคยไม่ว่าคุณจะเป็นคนใช้รถในเมืองขับทางไกล หรือชอบออกทริปผจญภัยรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกบทบาทอย่างแท้จริง เมื่อมองจากภายนอก MU-X สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และมั่นใจในทันทีเส้นสายตัวถังดูดุดัน แต่ไม่เกินจริงไฟหน้าเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความทันสมัย ให้กับดีไซน์ โดยรวมกระจังหน้าขนาดใหญ่ และสัดส่วนตัวรถที่ดูแน่นทำให้รถคันนี้ดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าห้างหรือวิ่งอยู่บนเส้นทางออฟโรด ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่เน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงวัสดุภายในให้ความรู้สึกแข็งแรงตามแบบฉบับอีซูซุแต่ก็แฝงด้วยความพรีเมียมมากขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังให้ความสบายรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด คนแถวที่ สอง มีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะที่เพียงพอ ส่วนแถวที่ สาม เหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ในการเดินทางระยะสั้นการออกแบบโดยรวมเน้นความทนทานใช้งานได้ยาวนานมากกว่าความหรูหราจัดจ้าน ในด้านเทคโนโลยี MU-X มาพร้อมระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสที่ใช้งานง่ายรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและ ยู เอส บี มีช่องชาร์จหลายตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารทุกแถวฟังก์ชันต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบไม่ซับซ้อนเหมาะกับผู้ใช้ทุกวัยแม้จะไม่หวือหวาเท่าคู่แข่งบางรุ่น แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หัวใจสำคัญของ MU-X สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนและแรงบิดสูง มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบดีเซล ซึ่งให้พละกำลังที่เหมาะสมกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบเครื่องยนต์ถูกจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลช่วยให้การขับขี่บนทางหลวงสบาย และยังมีแรงดึงเพียงพอสำหรับการลากจูงหรือขึ้นทางชันจุดเด่นคือแรงบิดมาในรอบต่ำทำให้รถตอบสนองได้ดีแม้บรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน เมื่อขับขี่บนถนน MU-X ให้ความรู้สึกมั่นคง ช่วงล่างถูกปรับมาให้ซับแรงสะเทือนได้ดีเหมาะกับถนนหลากหลายสภาพพวงมาลัย อาจไม่ได้เน้นความสปอร์ต แต่ให้ความมั่นใจในการควบคุมรถคันนี้เหมาะกับการเดินทางไกล เพราะให้ความสบายและมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่น่าพอใจเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถและสมรรถนะที่ได้รับ ในด้านออฟโรด MU-X ยังคงแสดงตัวตนที่แท้จริงรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อสามารถเลือกโหมด สอง เอช และ สี่ เอช ได้ขณะขับขี่ พร้อมระบบเกียร์ Lowrance และ Diff Lock หลังสำหรับเส้นทางที่ท้าทายมากขึ้นโหมดการขับขี่ตามสภาพพื้นผิว ช่วยให้ล้อมีแรงยึดเกาะที่ดีไม่ว่าคุณจะเจอทางโคลนหิน หรือทรายรถคันนี้ก็พร้อมพาคุณไปต่อได้อย่างมั่นใจ เรื่องความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกจุดเด่น MU-X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการเดินทางไกล และเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน แน่นอนว่ารถทุกคันมีทั้งข้อดีและข้อจำกัด MU-X อาจไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในกลุ่ม หรือความหรูหราระดับพรีเมียม แต่สิ่งที่ Isuzu ส่งมอบคือความแข็งแรงความทนทาน และความอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้จริงในระยะยาว สรุปแล้ว Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่ตอบโจทย์คนที่มองหารถคันเดียวจบใช้งานได้ทั้งครอบครัวขับสบาย ในเมืองเดินทางไกลได้มั่นใจ และพร้อมลุยเมื่อถนนสิ้นสุดหากคุณให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าความอึดและความน่าเชื่อถือรถคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย